ลิ่วล้อออกมาเลยจ้า โอ้ พวกตัวเล็กเรามาแบ่งอาหารกันเถอะอุ้ย ดูตัวของเรา แม่ปลากลายพันธุ์ที่หืมหนำแหลม นี่ไง ไอตัวใหญ่ เฮ้ย กัดหืมยังไงวะเนี่ย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Mutant Fish วิวัฒนาการปลากลายพันธุ์นั่นเองครับผมมาสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้วิวัฒนาการเจ้าปลาที่ติดรังสี เพื่อให้เกิดการกลายพันธุ์กลายเป็นปลาที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็เขมือบพวกปลาตัวใหญ่ๆ และเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆ น่าจะคล้ายๆกับเกมปลาปิรันย่าที่เราเคยเล่นเมื่อสมัยก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการวิวัฒนาการเจ้าปลาตัวน้อย จะน่าตื่นเต้นแค่ไหน ไปรับชมกันได้เลย โอ้ เราจะต้องเขมือบปลาครับผม เพื่อที่จะได้วิวัฒนาการ มาหูการเคลื่อนที่ เฮ้ย ใช้ได้ เดี๋ยวผม งับ อืม งับ โอ้ย กินอร่อย แล้วก็เก็บเซลล์วิวัฒนาการ พวกปลาพวกนี้นี่ยังไม่เกิดการกลายพันธุ์ นี่งับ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  เก็บเขียวๆให้หมด อืม ด้านบน อุ้ย complete เอาละใกล้จะเป็นเลเวลสอง up skill โอ้ มี skill การกัด มีเลือดแล้วก็ speed รู้สึกว่าเราสามารถ summon เฮ้ย พวกลิ่วล้อออกมาได้ด้วยเหรอ แล้วก็อะไรเนี่ย น่าจะเป็นเหมือนหนาม มี fury มี shield up การกัดไปก่อน up เลือด up speed มาละจ้า คราวนี้โอ้โหตัวของเราหัวสีม่วง เฮ้ย ด้านซ้ายล่างเหมือนจะมีอะไรพิเศษ ตอนนี้เป็นเลเวลสอง ตัวของเราเริ่มกลายพันธุ์นะผม อืม ปลาพวกนี้ยังเป็นปลากระจอกกระจอก มันจะมีบอกตำแหน่งของพวกปลาใช่ไหมอุ้ย ปลาตัวใหญ่ มา ขอกัดหน่อย โอ้โห เรียบร้อย นี่ ตอนนี้ก็ โอ้โห กินปลาไปเยอะ ขอเป็นเลือดละกัน เพื่อจะได้ต่อสู้ครับผม นี่คืออะไรเอ่ย อุ้ย ดูโฆษณาได้รับ ยี่สิบห้า กันเลยทีเดียวนะเนี่ย คราวนี้ เดี๋ยวเราก็เขมือบปลาสองตา งับงับ อื้อหือ ตัวเล็กแต่โคตรโหด นี่งับงับ โอ้โห level up กันอีกแล้ว ใกล้จะเปลี่ยนร่างครับผม โอ้ ตรงนี้น้ำลึก นี่ level up น่าจะมีการเปลี่ยนร่าง โอ้ย ต้องกินแบบว่าปลาตัวเล็กหก ปลาสองตาสามตัว ตรงกลางปลาอะไรก็ไม่รู้ นี่ ปลาสีม่วง โอ้ย เริ่มจะแบบมีรังสีรั่วไหลออกจากลำตัว อืม งับงับ นี่ โคตรโหดครับผม เราเป็นปลาสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย ปั๊บปราบ อืม เขมือบให้สิ้น นี่คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ นี่เก็บไอ้พวกนี้ด้วยเพื่อน จะได้อัปเกรด อุ้ย นี่มันปลาอันตราย ระวัง อาจจะโดนทิ่มได้ครับผม โอ้ เราต้องดูจังหวะให้ดีนะ เฮ้ย มันมีหนามด้วยเพื่อน อืม เข้าไปกัดเออเป็นไงเราอุจะอ้าวเรียบร้อยตัวแตกใช้ได้เลเวลห้าอุ้ยเปลี่ยนร่างอีกแล้วเพื่อน คราวนี้อัพการกัดแล้วก็เลือด อืม speed เล็กน้อย อัพอันนี้ด้วย ลิ่วล้อครับผม เดี๋ยวเราจะเรียกพวกออกมาช่วย ตอนนี้ขอเขมือบก่อนอุ้ยกัดแรงทีเดียวแบบตัวแตกครับผม อุ้ยหนาม ระวังไอ้ตัวนี้ด้วย งับ กระจุย นี่ลิ่วล้อของเรา อ่า ฝูงปลามรณะช่วยกัดหน่อยเพื่อน เฮ้ย นี่งับงับ โคตรชิว ดูสิขาดเจ้าสองตาอีกแค่ตัวเดียวครับผม นี่ยังไม่มีการเปลี่ยนร่าง คราวต่อไปจะเป็นตัวสีเขียว ไปต่อครับผม โอ้กินตามนี้ใช่ไหม ได้สิจ๊ะ อืม กัดตาแตกครับผม ตอนนี้กินพวกตัวเล็กๆ งับงับอืม งับเข้าไป ลิ่วล้อออกมาเลยจ้า โอ้ พวกตัวเล็ก เรามาแบ่งอาหารกันเถอะ งับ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 เฮ้ย สะใจ อุ้ย ตอนนี้กัดกระจุย เหลือแบบว่าตัวนี้อีกตัวเดียว เจ้าปลาสองลูกตา ง่า เรียบร้อย เอาละ level up ร่างคราวนี้นี่จะเป็นแบบไหนกันนะ อุ้ย คราวนี้ต้องกินเหมือนดอกไม้ทะเล นี่เพื่อน มา เราจะมาใช้ฟูรี่กัน งับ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  นี่ อุ้ย การกัดที่โหดที่สุด โอ้กัดทีเดียวไอตัวเม่นตัวแตก อืม ฟูรี่ ฮ่าฮ่า โอ้ระวังด้วยเพื่อน ระวังเส้นผมของมันเฮือโอ้โหหงายท้องครับผม <laughs> นี่ปลา moonwalk <laughs> ว้ายโดนนะผมใจเย็น อืม อย่าลืมเก็บพวกนี้ด้วย เราจะต้องใช้ในการอัพอุ้ยยังไม่อัพ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน นี่ใช้เป็นหนาม แล้วก็ลุย อุ้ยคราวนี้มีปลาเขียวตัวใหญ่ โอ้ยปลาอะไรวะเนี่ยงับ ปลาวาฬกลายพันธุ์ตัวแตก มา เดี๋ยวเราก็ยืนดักเอาพวกนี้จึ๊บเข้าไป งับงับ อืม พลังหนามแหลม โอ้โหพ่นได้ครับผม <laughs> เจอพลังพ่นหนามหน่อย นี่พลังพ่นหนาม โอ้โหตัวแตกหมด พ่นอีกพ่นอีก <laughs> โคตรสะใจครับผม อืม แต่ว่าใช้ยากจริงๆ นี่ อุ้ย ตัวต่อไปโคตรเท่ เดี๋ยวเรามาใช้โล่กันบ้างนะ อืม น่าจะเหมาะกับการต่อสู้กับบอส อัพเลือด อัพ speed สารกลายพันธุ์ได้หมดลง เอาละเหล่านี้ สวัสดีเพื่อน งับ อืม ตอนนี้ โอ้โห ระวังผมมันด้วย นี่ต้องกัดด้านล่างครับผม อู้ ต้องกินอีกหลายตัว งับนะงับ งับ งับ อืม level up ระวังด้วย นี่มัน โอ้ย เหมือนปลาหมึกกลายพันธุ์ เราต้องกัดเฉพาะหนวดของมัน งา อ่า เรียบร้อย อุ๊ย ป้องกันโล่ครับผม นี่ ระวังอันตรายได้ทุกอย่าง กึบ งับ <laughs> โล่ป้องกันมีประโยชน์ อืม งับ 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 อืม อีกตัวเดียว ว้า มาและจ้า ตัวของฉันกลายเป็นสีเขียว อุ้ย เป็นปลาโคมไฟ อืม ลึกลับกลายพันธุ์ เฮ้ย งา หุ้ย ระวังเส้นผมของพวกนี้ งับ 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 เอื้อ เอื้อ ฉันโหดที่สุด ปรืบ อืม ขึ้นไปกัดหน่อยเพื่อน อะไร ฉันมีโล่ฟองสบู่ เฮ้ย ชะ อื้อหือ ทะลุมิติ นี่ กัดปลาหมึก โอ้ย เหลือตัวกลมอีกสองตัว ที่เราจะต้องกำจัด เราต้องหาทางทะลุไป ฟึบ ฟรึบ อืม ทางนี้ทางตัน ออกสำรวจแมปกันนิดหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวเราก็น่าจะเป็นทางซ้าย นี่ ทะลุมาแล้วจ้า หนามแกไม่มีผล ใช้ได้ ใช้ได้ หูย ตัวต่อไปโคตรเท่ มีเขา กลับมาใช้เป็นพวก นี่ ลูกกระจอก อืม summon อัปเกรดเลเวล กัดแรงขึ้น เผื่อจะมีพวกบอสให้ต่อสู้ อุ้ย คราวนี้ โอ้ย ปลาโคมไฟมรณะ นี่ไง ไอตัวใหญ่ เฮ้ย กัด อื้อหือ ยังไงวะเนี่ย หลบก่อนเพื่อน ของงับหน่อย อ้าว โอ้โหย โอ้โหย เรียบร้อย กำจัดมันได้ อื้อหือ เจอบอสครับผม แม่แทบเอาชีวิตไม่รอด โอ้ย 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 ริ้วล้อออกมาหน่อย เลือด อื้อหือ ลูกน้องตาแดงมาเชียว ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเล่น เลือดจะหมด โอ้ ฟื้นคืนชีพ อื้อหือ ไอ้ลูกเมื่อกี้นี้ แม่พลังมันโหดร้ายครับผม เดี๋ยวเราก็ไปกำจัดตัวที่เหลือด้านบน ไอ้ตัวนี้ไม่มีพิษภัย แม่เป็นอาหารโปรด เอาละเจ้าพวกลูกน้องของเรา กัดมันเข้าไป งับ งับ อืม โอ้โหย ใกล้จะหมดแล้วเพื่อน เอ๊ะ อยู่ไหนกันด้านล่างครับผม แม่ระวังลูกกลมๆสายฟ้าพวกนี้ด้วย เอาละท้องทะเลแห่งนี้ช่างอันตราย เอ๊ะ นายหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย นี่ลูกน้องออกมา อยู่สายบน งับงับ เดี๋ยวเราก็อัพ skill เราก็จะมาใช้เป็น นี่ฟูลี่ up level ฟูลี่ไปเพื่อความบ้าคลั่ง อัพเลือดด้วยโคตรจำเป็นตอนนี้มาละเพื่อนงาบเรียบร้อยปลาวาฬน้ำลึก เจอปลากลายพันธุ์ของเราหน่อยเพื่อน เอตรงนี้ไม่มีแล้วนะขึ้นด้านบน เดี๋ยวจะโชว์ความบ้าคลั่งงับงับปลาหมึกอะไรก็โดน เอเก็บเขียวๆครับผมแล้วก็ อู้ด้านล่างไม่มี มาทะลุมิติอืมพลังฟูรี่ฮ่าโอ้ยกับกับหัวกินเฮ้ยความบ้าคลั่ง นี่ไม่เกรงกลัวสิ่งใดครับผม อืมพลังฟูรี่งับ อืมฟูรี่ไปกันแล้วจ้า อุ้ยเปลี่ยนร่างแล้วเพื่อนแอคแท็กต้องมาอืมแต่หน้าตานี่ยังเป็นไอตัวหัวม่วง สงสัยต้อง level up ด้วยใช่ไหมงับงับงับ อืมเปลี่ยนหน้าตาหน่อยสิฉันอยากจะเห็นร่างใหม่ งับงับอืมฟูรี่ นี่ทำทำลายหมดโอ้ยมาละเพื่อนโอ้ยดูตัวของเรา นี่อันนี้แหละของจริง แม่ปลากลายพันธุ์ที่หืมหนำแหลมโอ้ดูเขี้ยวอันสุดโหดว้า เรียบร้อยผ่านง่ายเกินให้ตายเถอะโอ้กินแบบว่าไม่ค่อยเยอะมากโอ้ด่านที่สิบห้าครับผมอยากจะเจอเจ้าบอสอีกทีหนึ่งจังเลย อืมแต่ตอนนี้ไม่ต้องก็ได้วางตอนนี้ตัวใหญ่ นี่พลังเดือดพลังโหดครับผม อุ้ยถูกใจเกมนี้จริงๆนึกถึงเกมปิรันย่าสมัยก่อนเลยนะ งา อุ้ยร่างต่อไปเฮ้ยโหดเอาเรื่องโอเคนะครับผมก็ สำหรับในคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันแม่เรียกได้ว่าเราได้เห็นการเปลี่ยนร่างที่จากร่างแรกๆกลายมาเป็นร่างสุดเท่นี่โอ้โหถูกใจสุดๆเลยนะสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอยากจะรู้ว่าพี่จะเปลี่ยนร่างไปได้ขนาดไหนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบทำตอนหน้าออกมาอีกนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ